มารีวิวเค้กกันนะคะ แต่ว่ามันมีอันนี้ที่เกิดผิดพลาดก็คืออันนี้ค่ะ แต่ไม่เป็นไร คือวันนี้มารีวิวเค้กค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของย่าใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นวันเกิด
วันเกิดอยากกินค่ะ
เป็นวันเกิดเฉยๆมันเป็นวันที่เป็นวันเกิดของใครรู้ไหม
<laughs> หนมชั้นมั้ง
ไม่ใช่หมาที่ไหนกินเค้ก
เอาเหรอ <laughs> วันเกิดใครอะทับทิมเหรอ
วัน ใช่
อ่า
คือวันนี้เป็นวันเกิดเราใช่ไหม
ค่ะ
ส่วนเค้กพวกเนี้ย
ใครสั่งมาให้คะ
คุณแม่
อืมชอบไหมคะ
ค่ะวันนี้เราจะกินดูนะคะ ให้เรากินอะไรก่อนนะคะ มาไปรูเดี๋ยวยังไม่ได้กินนะคะ เราจะกินดู เป็นเบโร่ไหนก็ดี นี่ค่ะ มันจะเป็นหน้าตาแบบเนี้ยคุยเหม็นน่ากินมากเลยอะ
อ่ะลองชิมดูสิคะ
อร่อย อร่อยค่ะ อร่อยอะ
อร่อยเหรอคะ เธอกินแต่หน้าเค้กหมดเลยนะคะเธอ
อยากกิน
<laughs> อยากกิน
ส่วนเนื้อเค้กไม่ชอบกินอะ
เนื้อเค้กไม่ชอบกินแล้วให้ใครกินคะ
เนื้อเค้กอะให้ทุกคนกินไม่ต้องให้ใครกินเนื้อ
อ๋อให้ทุกคนกินแต่คุณทับทิมกินแต่หน้าใช่ไหมคะ เป็นไงคะรสชาติ
ก็หวานก็ดีอยู่นะ
อ๋อดีอยู่นะโอเค จัดไป กินไปกี่อันแล้วเนี่ยเมื่อวานมันเต็มถาดเลยไม่ใช่เหรอลูกใช่ไหม
ใช่แล้วพ่อกินไปแล้วย่าก็ด้วย
อ๋อ อ๋อมี15อัน
ขอกินเนื้อ
อ่ากินชิมอันไหนต่อ
ชิมนี้ค่ะมันเป็นโอริโอที่เราชอบกินของโปรดเราเลย
ของเปิดเลยใช่ไหมคะ
ลองกินดูนะหนึ่งสองสาม อร่อยอ่ะ มันนิ่มๆอ่ะ
รสชาติเป็นไงคะ
รสชาติมันอร่อย
อร่อย ชอบเลยใช่ไหมคะ
เนื้อเค้กก็ติดอ่ะมันเหมือนไฟมาเลยนะ
อืม
มันหยด
<laughs> อร่อยจัดน้ำลายหยด
ใช่
<laughs> จบหรือยังคะรีวิว
แยกค่ะ
แล้วจะรีวิวอันไหนอีกคะ
เยลลี่ค่ะ
อ๋อเยลลี่เหรอคะ
ก็รสชาติก็ดีอยู่นะ
อ๋อรสชาติก็ดีอยู่นะโอเคงั้นลองชิมเยลลี่ดูสิคะ
เจลลี่เหรอคะ เนี่ยหนูเคยกินแต่มันรสชาติแบบอร่อยมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ อร่อยอ่ะ อันนี้เป็นโรบเบอรี่
อ๋อบลูเบอร์รี่ไอ้สามอันเนี่ยอันไหนอร่อยสุด สามรสรสไหนอร่อยสุด มาร์ชเมลโล่แล้วก็อะไรโอริโอแล้วก็เชอร์รี่อะไรนะบลูเบอร์รี่อะไรอร่อยสุด ชอบอันไหนมากที่สุดคะ
มันจะมีอันนึงที่ได้กินไปละ อันนึงหนูก็กินเยลลี่ไปแล้วนะ
อ๋อ
เยลลี่วงกลมอ่ะ
โอเคบ๊ายบายค่ะ
ยังค่ะ
ยังอีกเหรอคะ
โอรีโอ
อ๋อโอริโอนี่ชอบมากเลยใช่ไหม
ไม่ชอบกิน ต่อไป เป็นแบล็คเบอร์รี่อันนี้ว่ามันจะอร่อยไหม
เป็นไงคะ แล้วสุดแล้วอะไรอร่อยสุดคะ
คือโอริโอเป็นฝ่ายชนะค่ะ
โอเคกดไลค์เลย
กดไลค์อย่าลืมกดติดตามในช่องพวกนี้ด้วยนะคะส่วนถ้าเกิดใครอยากกินเค้กก็สั่งซื้อได้ที่
เซเว่นอีเลฟเว่น <laughs> สั่งมาจาก Facebook ค่ะ
ค่ะถ้าเกิด ซื้อได้กี่บาทคะ
150 บาทค่ะ
ซื้อได้150 บาทเลยนะคะวันนี้
ลาไปก่อนนะคะ
ถ้าเกิดใครอยากได้เค้กแบบเนี้ยก็ซื้อได้เลยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย